สวัสดีครับ วันนี้นะครับก้องครับก้องวุฒิชัยวงศ์ขจรนะครับเป็น Executive Chef อยู่ที่ Fire and Dine นะครับแล้วก็ Food Director ที่คังุยะ Japanese Gastro Bar ที่ทองหล่อนะครับผม วันนี้นะครับเราเริ่มกันที่ Poached Egg นะครับผมกับ Port Reduction แล้วก็ Foie Gras นะครับเป็นอาหารเช้า เรียบๆสไตล์ฝรั่งเศสนะครับผม ก็เริ่มต้นเลยนะครับเราจะ poach ไข่กันก่อนนะครับผมก็ไข่นะครับส่วนมากคนทั่วไปแล้วก็จะชอบตอกไข่ใส่ลงไปในกระทะหรือลงไปในน้ำเลยนะครับก็แนะนำว่าให้ตอกไข่ใส่ในชามก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไข่เสียหรือว่าไข่แดงแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นก่อนนะครับผม ก็ได้ไข่แดงออกมานะครับแล้วเราก็ตั้งน้ำนะครับผมตั้งน้ำอย่าเดือดมากแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะครับผมลงไป นะครับ เหตุผลน้ำส้มสายชูลงไปในน้ำเพราะว่าตัวน้ำส้มสายชูนะครับหรือกรดส่วนมากเนี่ยจะทำหน้าที่เป็น
ผลที่ใส่
ตัวที่ทำให้ไข่ไม่ไม่แยกออกมานะครับห้ามใส่เกลือนะครับเกลือนี่จะทำให้ไข่แยกนะครับ ปุ๊บทีนี้เราก็จะวนน้ำนิดนึงนะครับผม
เกิดเป็นน้ำวนเวลาใส่ไข่ลงไปปุ๊บมันจะได้ห่อตัวเองนะครับเป็นลักษณะของ poached egg เราก็ตั้งไฟต่ำแล้วก็หยอดไข่ลงไปได้เลย
นะครับไข่ใช้ เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เรารออยู่ตอนนี้นะครับเราจะหันมาทำขนมปังนะครับผมขนมปังที่ใช้วันนี้เป็นขนมปังบริโอชนะครับเป็นขนมปังที่มีส่วนผสมของเนยค่อนข้างมากแล้วก็มีความมันค่อนข้างมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะทำกันก็คือเราจะโทสต์เฉยๆนะครับไม่ได้ทาเนยนะครับ ก็เดี๋ยวจะหั่นขนมปังตามความหนาที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมี เป็น แหวนนะครับแหวนแม่พิมพ์นะครับเราก็จะเอาเฉพาะเนื้อของเขานะครับเราก็เอามีดตัดตามได้เลย ครับ แล้วก็แยกขนมปังออกมา ครับได้เป็นขนมปังก้อนกลมๆแบบนี้นะครับผม เรากลับมาดูที่ไข่นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะครับจะเอาไข่ออกมาพักไว้ด้านนอกนะครับแช่ในน้ำร้อนไว้เลย นะครับผม เราก็เริ่มทอดฟัวกรานะครับฟัวกราเป็นตับ
ตับห่านที่
ที่มันค่อนข้างสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้น้ำมันอีกนะครับผม ก็เริ่มต้นนะครับไฟให้ร้อนใช้กระทะร้อนเลยนะครับ ไม่ต้องมีน้ำมันนะครับแล้วก็ปรุงรสนะครับเกลือพริกไทยนะครับเล็กน้อย นะครับ สองด้านนะครับผม กระทะร้อนแล้วนะครับตอนนี้เรา
ก็จะใส่ฟัวกราลงไป
แนบกดฟัวกราแนบไปกับกระทะนะครับ จะได้ได้สีสวย เราจะทอด เร็วๆนะครับเอาแค่สี เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราจะไปจบบนเตาปิ้งนะครับ แล้วก็กลับด้าน นะครับกลับด้าน
ตอนนี้สีได้แล้วสีสวยแล้ว
ครับเอาออกไปนะครับแล้วก็พักไว้ในนี้ก่อนส่วนประกอบของเราก็ได้ฟัวกราแล้วนะครับได้ขนมปังแล้วนะครับผมแล้วก็ไข่กำลังจะสุกนะครับ
สิ่งที่ขาดอยู่ก็คือซอสนะครับวันนี้ซอสของเราใช้
ซอส Port Reduction นะครับ เอ่อ port wine นะครับ port wine เป็นไวน์ fortify wine ชนิดหนึ่งนะครับรสหวานนะครับผมวันนี้เราจะใช้เป็น port wine แดงนะครับผมเอ่อ port จะมีทั้ง Ruby Port แล้วก็เอ่อ White Port นะครับเราจะใช้ Ruby Port วันนี้นะครับใส่ลงไปเลย ก็ตั้งไฟนะครับตั้งไฟสูงนะครับรอให้ไวน์เดือดนะครับแล้วเราจะจุดไฟนะครับ
เพื่อที่จะไล่แอลกอฮอล์ออกไปจากซอส
ครับ ติดไฟแล้วนะครับ จะเริ่มไล่แอลกอฮอล์ออกนะครับแล้วก็ หลังจากที่แอลกอฮอล์หมดปุ๊บเราก็จะลดลงมาให้เป็นความร้อนไฟต่ำนะครับเป็นไฟต่ำเพื่อที่ว่า ให้
เคี่ยวให้พอร์ตไวน์งวดลงมา
มานะครับ โอเคนี่เดี๋ยวผมจะตัดไฟต่ำนะครับผม แล้วก็ค่อยๆให้เขา burn ไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา ทั้งขนมปังและฟัวกรานะครับเข้ากระแตงนะครับเพื่อ ให้ผิวของฟัวกรากรอบด้านในสุกนะครับแล้วก็ ขนมปังด้านหน้ามีสีสวยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเข้ากระแตงนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับฟัวกรากับขนมปังก็ได้สีสวยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับอันนี้เป็นฟัวกรานะครับกับ ตัว Brioche นะครับที่เราโทสต์มานิดหน่อยนะครับ เอ่อแล้วก็ซอสนะครับซอสที่เราเอ่อ reduction ไว้ตอนแรกเป็นน้ำนะครับใสๆเป็นเหมือนไวน์ธรรมดาตอนนี้ก็เหนียวแล้วนะครับผมเอ่ออย่างที่เรียนไว้ว่าตัวนี้มันมีน้ำตาลค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นมันจะเหนียวด้วยตัวมันเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราเรียบร้อยนะครับไข่เราก็ได้แล้ว
ตอนนี้ที่เหลือคือจัดลงจานให้สวยงาม
นะครับลง puree ก่อนนะครับผม ใส่ไว้แล้วก็ ที่ปัดหน้าเค้กนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาขนมปังนะครับมาวางไว้ด้านบน ครับ เราเช็คไข่อีกรอบนึงนะครับตอนนี้ก็ประมาณสามนาทีพอดีถ้าบางคนชอบไข่ที่สุกมากก็เอามาตั้งไฟต้มต่อได้นะครับ ห้ามใช้น้ำเดือด เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเป็น poached egg ของเราเอาเป็นไม่สุกมากนะครับ poached egg ที่เราใช้วันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้บนขนมปังนะครับ เน้นไข่แดงเป็นหลักนะครับ ปรุงด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ฟัวกรา แล้วก็มีซอสนะครับ แต่งจานด้วยผักเล็กน้อยได้นะครับผม วันนี้ที่เราใช้ก็จะเป็น rocket นะครับแล้วก็เป็นพวก mini rocket แล้วก็ mini red amaranth นะครับที่ใช้ ก็จะมีพวก แต่งสีเขียวให้เขาหน่อย ครับแล้วก็ micro microgreen นะครับเล็กน้อย นี่ครับเสร็จแล้วครับอาหารเช้าแบบง่ายๆนะครับเป็น poached egg แล้วก็ฟัวกราใน Port Reduction ครับผม